มีเรื่องมา คุยให้ฟัง วันนี้ วันอังคารที่ 3 พฤศจิกายน 2563 มีเรื่องมาคุยให้ฟัง เป็นเรื่องของ ประชาชนคนหนึ่ง ที่เกิดมาใน สมัย รัชกาลที่ 9 ที่ 10 แต่ว่า มีปัญหาที่อยากเล่าให้ฟัง เห็นเขาว่าทนายสงกรานต์เขาว่าเก่ง เป็นทนายของหลวงชอบช่วยเหลือ คนที่เดือดร้อน คนที่เขาไม่มีเงินน่ะ แต่จริงไหม เรื่องมีอยู่ว่า ผมเนี่ย ขณะนั้นยังเป็นเด็กอยู่ แล้วก็ คือผมเนี่ยนะ พ่อแม่ผมอะ ท่านไปซื้อ หมายถึงว่ามีที่ไร่ที่นา หมายถึงที่นานั่นแหละ ประมาณ 40 ไร่อยู่ที่หนองดู ท่านได้ไป คนสมัยก่อนนะเนาะ ไปถากไปถางไปทำไปจับไปจองไว้ ที่ก็รู้สึกยังเป็นที่ของป่า ของอะไรสปก.หรืออะไรเนี่ย มันยังไม่ได้มีคุดแดงอะไรหรอก ไปจับจองไว้ ทำกินนั่นแหละ เป็นที่ของหลวงนั่นแหละ ประมาณ 40 ไร่ ตอนนี้ แม่ ตาย แม่ผมไม่ได้ตายไป ก็เลยเหลือแต่พ่อ พ่ออยู่ไปอยู่มาก็ตายอีก ตอนนั้นผมอยู่ก็ อายุประมาณ 11 12 ประมาณป.5 ป.6 นี่แหละ ทีนี้ มันก็เกิด เขาจะมาทำคุดแดงทางไอ้กรมที่ดินอะ ทำคุดแดงให้ เขาก็บอกว่าที่ตรงเนี้ย เป็นของใครบอกเป็นของนายไพฑูรย์บุญช่วย เขาบอก เขาไปอยู่ไหนบอกเขาเสียชีวิตไปแล้ว เขามีลูกไหมมี แต่ว่าอายุ เพิ่ง11 12เขาก็บอกว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะยังรับไม่ได้ ต้องให้คนที่เขา เป็นผู้ใหญ่แล้ว คือ20ขึ้นไปอ่ะ เขาบอกมีพี่น้องอีกไหมบอกมีพี่ชายอยู่สารลายชื่อลุงจำรัดบุญช่วย เขาก็เลยให้ลุงอ่ะ ไปเซ็นรับไว้ ก็คิดว่าเดี๋ยวลุงก็คงจะ โอนให้หลานเอง หลานก็คือ ลูกของเจ้าของที่แหละ ลูกของน้องชายที่เป็นเจ้าของที่ดินอ่ะ ปรากฏว่า ลุง เอาที่ดินอ่ะ เอาไปทำเป็นโฉนดคุดแดงแล้วก็ ขาย ให้กับนายอำเภอชนแดน เมื่อ มันก็ต้อง 2,500 เท่าไหร่นี่แหละ ผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ย หลายปีแล้วล่ะ ก็ตั้งแต่ โอ้โห ผมอยู่ป.5 ป.6 อะเนาะ คราวนี้พอผมโตขึ้นอายุสัก20ผมก็20 21อะไรนี่แหละ ผมก็ไป อาซึ่งเป็นน้องสาวของพ่อผมเนี่ย เขาเก็บใบที่ว่าเป็นแสดงความเป็นเจ้าของที่ของพ่อผมอะของนายไพฑูรย์เนี่ยไว้ เขาให้ผม ว่าเนี่ยมันเป็นในหลักฐานชิ้นเดียวเนี่ย ที่บอกว่าพ่อเองเป็นเจ้าของที่ก็เลยไปหานายอำเภอ ไปบอกเล่าเหตุเล่าให้เขาฟังว่าผมเป็นลูกของนายไพฑูรย์ น้องชายของนายจำรัดเนี่ย ผมอยากจะได้ที่ของผมอะ คืน นายอำเภอบอกไม่ได้แล้วเขาซื้อขายกันไปแล้ว เป็นชื่อของนายอำเภอไปแล้วแล้วทำคุดแดงแล้วด้วย เนี่ยเรื่องมันเป็นอย่างเงี้ย ผมก็เลยไม่ได้ที่ของพ่อผมคืน แล้วปรากฏว่าลุงผมก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยหลังจากที่ผมไปหานายอำเภอ นายอำเภอก็ ยึดหลักฐานชิ้นเดียวอะของพ่อผมอะเอาไปเลยไม่คืนให้แล้วก็บอกว่าหนูไม่ได้แล้วล่ะ ทำไม่ได้เพราะนายอำเภอซื้อแล้ว ผมก็ไม่รู้ทำไงผมก็ต้องเดินทางกลับบ้าน เนี่ยผมก็เอ๊ะไหนนะมันเรื่องนี้มันเป็นยังไงจะช่วยเหลือได้ไหม อยากจะได้ที่คืนอ่ะ แล้วปรากฏว่า หลังจากที่ผมกลับมาจาก ไอ้ที่ว่าไปหาในอำเภอเนี่ย ภายในปีนั้นแหละนายอำเภอกับลุงผมก็เสียชีวิตด้วยกันทั้งคู่เลย ก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรอะนะ เขาก็เสียชีวิตกันหมดเลย แล้วตอนเนี้ย ที่ก็คงจะเป็นของลูกของเมียในอำเภอไปแล้วแหละ แล้วก็เห็นว่าเขาก็ไม่ค่อยมาดูแลอะไรอ่ะ ทั้งลูกทั้งเมียปล่อยที่ไว้รกร้างแล้วก็รู้สึกจะให้ คนแถวนั้นเช่าทำอยู่ คนที่เขาอยากเช่าทำอ่ะ แต่ผมก็ยังอยากได้ที่ผมคืนอยู่ แต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เคยไปปรึกษาท่านไอ้กรมที่ดินน่ะหัวหน้าใหญ่อ่ะ เขาก็บอกว่าไม่ได้แล้วคุณจะมา เทิกทัก ว่าเป็นของคุณได้ยังไงหลักฐานเขามีคุณไม่ได้มีอะไรเลย คุณก็อยากบอกเป็นเจ้าของที่ตรงนั้นตรงนี้ก็ได้หมดสิเขาว่างั้น ยังไงก็ไม่ได้เลย แล้วผมก็ เซ็น ทำให้เขาไปแล้วด้วย ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรผมก็มีความผิดเลยทีเนี้ย เพราะลักษณะนั้นนะ <laughs> เขาก็บอกลักษณะนั้นว่าเขา ว่าไม่ได้ เป็นของนายอำเภอไปแล้ว คุณจะมากล่าวหานายอำเภอว่าเอาที่คุณได้ยังไงเขามีหลักฐานคุณมีหลักฐานอะไรก็ว่างั้น แต่ที่แน่ๆนะ ผู้ใหญ่บ้านน่ะ ที่กุดผา ที่เขาเดินเรื่องอยู่นะที่เขาพาลุงผม ลุงจำรัดแล้วก็ นายอำเภอมาซื้อขายกันเนี่ยโดยที่ผู้ใหญ่บ้านเป็นพยาน ผู้ใหญ่บ้านเขายังมีชีวิตอยู่นะ ผู้ใหญ่น้ำ ที่กุดผา เขาพักอาศัยอยู่ที่อ่างน้ำกุดผาเขาเปิดร้านอาหารอยู่เขายังมีชีวิตอยู่ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่แล้วว่านะ แต่ว่ารู้สึกเขายังอยู่อ่ะยังไม่ตาย เนี่ยหลักฐานก็มีคนเนี้ยที่อาจจะช่วยได้ เพราะว่าเขายังความจำความอะไรเขายังดีอยู่ ก็เนี่ยอยากไม่รู้ว่าทนายสงกรานต์เนี่ยจะช่วยได้ไหมถ้าช่วยได้นะ ผมให้เลย40 ไร่เนี่ยคนละครึ่งกันคนละ20 ไร่ ถ้าทำได้นะ ก็เห็นเขาว่าเก่งเป็นทนายของหลวง ยกให้เลยแหละทำสัญญากันเลยทำสัญญากันยกให้กันอะไรกันไม่โกงไม่ต้องกลัวโกง คนละครึ่งเลยถ้าทำได้นะ มันจะเป็นค่าเสียหายค่าต้องใช้เงินทองเท่าไหร่อะไรผมไม่มีเลยนะ แต่ถ้าช่วยสำเร็จอะ คนละครึ่งกัน ท่านจะเอาไปขายหรือท่านจะเก็บไว้ก็เรื่องของท่านละ แล้วเดี๋ยวนี้ตกไร่ละเป็นแสนสองแสนเลยนะ คิดว่าท่านได้คุ้มอะ20 ไร่เนี่ย คือท่านจะเอาไม่เอาก็ช่างแต่ผมให้เต็มใจให้ ถ้าทำได้แล้วก็ สามารถช่วยเหลือ ได้นะช่วยเหลือไอ้ เนี่ย ที่ผมเล่ามาเนี่ย ผมก็คิดว่าท่านก็เหมือนเผาจิ้นคนนึงอะนะคิดว่าตรงไปตรงมา แต่ท่าน เก่งจริงอะนะ เป็นทนายหลวงเนี่ย ท่านสามารถตรงไปตรงมาความจริงอะไรถูกอะไรผิดนะ ใครจะได้ไม่ได้เนี่ย ผมก็จะยอมรับ ถ้าไปตามความถูกต้องเนี่ย แต่ว่าผมคิดว่ามันมีช่องโหว่ของกฎหมายอยู่เนาะ แล้วก็ การที่คนเรากลัวความผิดแต่ผมไม่เอาผิดกับใครนะที่ เขาทำกันมานะไม่เอาผิดกับใครทั้งสิ้น แต่ว่าอยากจะให้ ดูสู้กับลองสักตั้งสิว่ามันจะได้คืนไหม ทั้งที่มันเป็นของเราเนี่ย สมมติเป็นของทนายเนี่ยเอ้า ทนายอยากจะได้คืนไหม ทั้งที่นายเกิดมาเนี่ย มีพ่อแม่เขาก็สร้างมาให้เราเนี่ยแต่ว่ามีคนเอาของเราไปหมดเนี่ย เอาของพ่อของแม่เราไปหมดเนี่ยเราไม่ได้อะไรเลยเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงนะ ใช่ไหม เราจะ เอาสามารถเอาเรียกร้องเอาของเราคืนมาได้ไหม ผมก็ฝากไว้ตรงนี้เนาะเนี่ยเรื่องเล่าที่ว่า มันคาใจมาตลอดที่เกิดมา จนเดี๋ยวนี้ผมเกิด2509นะอายุก็ปาเข้าไปตั้งเกือบ60แล้วล่ะ ตก53 54ได้แล้วล่ะ ขอบคุณนะถ้าทนายได้ฟังอยู่นะทนายสงกรานต์ ท่านก็มีงานเยอะแยะเลย ถ้าท่านว่างวันไหนแล้วก็ ภายใน100 ปีที่เกิดมาเนี่ยถ้ามีอยู่ สักช่วงวินาทีนึงอะที่ท่านคิดถึงผมแล้วก็ ช่วยมาช่วยเหลือผมหน่อยเถอะ แล้วผมจะสมนาคุณให้ท่าน คนละครึ่งไปเลยนะ40 ไร่เนี่ยให้คนละครึ่งเลยไม่เสียดายแล้ว ถ้าท่านจะมาเที่ยวมาสร้างรีสอร์ทหรือจะมาทำบ้านพักอยู่ที่ เพชรบูรณ์มั่งก็ได้นะเมืองมะขามหวานเนี่ย เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาวศรีเทพเมืองเก่าเขาค้ออนุสรณ์นครพ่อขุนผาเมืองเนี่ยนะ มาได้เลยผมอะ มณฑลนะ มณฑล ช่วย ทุกวันนี้อยู่ก็ มันก็คิดนะคิดตลอด เรื่องเนี้ย ก็อยากจะทำใจแล้วก็แล้วไปเหมือนกัน แต่ก็อยากจะ หาความถูกต้อง เนาะ ของพ่อเราอะสมบัติของพ่อเราเราก็อยากจะได้ เขาทำมาให้เราอะเนาะ คนเราเลือกเกิดไม่ได้โชควาสนาแต่ละคนเนาะ แต่ว่าไอ้การที่มาโดนโกงโดน จากคนนั้นคนนี้มันรู้สึกยังไงไม่รู้เนาะ ไม่ว่า คนเราอะเนาะ ก็ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะเนาะ อยากได้รับความถูกต้อง ไอ้ตรงไปตรงมา คิดว่าเปาบุ้นจิ้นยังมีจริงอยู่ ความซื่อสัตย์สุจริตอะไรเนี่ยยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมยังมีอะไรเนี่ยทำนองเนี่ย อยากให้มันมี อย่าให้มีช่องโหว่อย่าให้มีอะไรที่มาทำให้มัน แบบ รู้สึกว่ามันโลกนี้มันไม่น่าอยู่อะเนาะโลกนี้มัน ไม่มีความยุติธรรมมันโหดร้ายจังเลยอะไรทำนองเนี้ย แต่ผมก็คิดว่าผมไม่น่าคงจะไม่ทำความเดือดร้อนให้ใครมากแล้วเนาะ คือว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะชดใช้เงินเขาอะนะทุกบาททุกสตางค์ที่เขาซื้อไปมันหมดไปเท่าไหร่ ถ้าผมมีเงินผมก็ อาจจะแบ่งขายหรือว่าเอาไปคืนเขามั่งอะนะ ที่ว่าเขาเสียเงินไปแล้วอะในอำเภอเนาะผมไม่อยากให้เขาเสียเงินฟรีหรอก ไม่อยากให้ใครเดือดร้อน ทนายก็ค่ารถค่าอะไรถ้ามาเนาะ มันก็ต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายทั้งนั้นแหละถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะหาให้ทุกบาททุกสตางค์ แต่ผมก็เต็มใจนะ คือให้เป็นที่มันก็ไม่ใช่เงินนะเนาะ ถ้าขายมันถึงจะได้เงิน คนเราบางที มีครบหมดนะทั้งบ้านทั้งที่ไร่ที่นาอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าไม่มีเงินเพราะอะไรอะ เพราะว่าเราไม่กล้าไงไม่กล้าที่จะไปหยิบยืมเขาไม่กล้าที่จะไปเป็นหนี้เขา กลัวไม่มีใช้เขา มันก็เลยไม่ค่อยมีกินอยู่ก็อยู่แบบอดๆอยากๆผอม คนผมสังเกตดูคนที่เขา กินอิ่ม เป็นหนี้เป็นสินนะเนาะส่วนมากจะอ้วนกัน เขาเป็นหนี้ก็จริงนะบ้านช่องก็ไม่คือว่าใบที่ใบทางก็ไปอยู่กับคนอื่น อาจจะที่ลงใบที่ดินใบบ้านอะไรก็ช่างอะรถยนต์อะไรหลักฐานอะไรไปอยู่กับคนอื่นนั่นแหละไปอยู่ที่อื่น อยู่กับเฒ่าแก่มั่งอยู่ธนาคารมั่งแต่ว่าเขา ทุกคนนะเขาอ้วนกินอิ่มสุขสบายแต่ว่าในใจเขาจะคิดยังไงไม่รู้นะหนี้สินเยอะแยะนะ แต่เขา ก็กินให้อิ่มนอนให้หลับอะ ถึงจะมีความทุกข์ว่าเป็นหนี้ก็จริงอะ แต่เขาก็มีความสุขเขาทำใจได้ว่าเขาได้กินอิ่มได้นอนหลับ ขอให้ชีวิตเกิดมาได้กินอิ่มนอนหลับก็มีความสุขแล้วอะ ส่วนจะ บ้านที่ดินเขาจะทำได้แค่ไหนก็ช่างนะแต่เขาก็ทำงานทุกวันนะ เขาก็ทำงานไม่เคยหยุดเลย หนักเบาเบาสู้ทุกอย่าง แต่ว่ามันก็ไม่สามารถจะหลุดจากการเป็นหนี้ได้ เพราะว่ามันดอกนะใครจะสู้ไหว มันทุกเดือนน่ะ แต่ร้อยละ3 บาทนี่เนี่ย พัน ละ30หมื่นละ3อะไรนะ ร้อยละ3 บาทพันละ30หมื่นละ300แสนละ3,000นี่เนี่ย สมมุติว่ากู้มา300,000เนี่ยพูดถึงนะสมมุติเอา แล้วก็ดอก แสนละ 3,000 น่ะ300,000ก็เท่าไหร่ละ 9,000 ละ นะ 9,000 สมมุติว่า10,000ก็ได้อะสมมุติว่าเป็น10,000ดอกประมาณ10,000 2 เดือน 20,000นะ12 เดือนก็เท่าไหร่ละเอาตรงๆก็ได้เอาแต่ 9,000 ต่อ 9,000 เงิน 300,000นะเนาะ10 เดือนก็ 90,000 แล้วนะ แล้วปีมี12 เดือนนะอีก2 เดือนก็อีกเท่าไหร่ อีก18,000 8,000 เป็น180,000แล้วเห็นไหมปีเดียว180,000แล้ว แล้วถ้า3 ปีแล้วเนาะ 300,000แล้วนะ นี่ขนาดปีเดียวยังแสนแล้วดอกอ่ะ180,000แล้ว กู้มา300,000พูดถึงคนที่เขากู้กันนะ เห็นไหมดอกเยอะไหมล่ะ เพราะมันมีตั้ง12 เดือน แล้วมันต้องจ่ายทุกเดือน ปีเป็นแสน อะไรกัน กู้300,000แต่ดอก100,000โอ้โหปีเดียวเป็นแสนเลย มากไหมล่ะ แล้วถ้า3 ปีล่ะ ดอกก็กลายเป็น300,000เท่ากับต้นเลยนะการระยะเวลาทำให้มากขึ้นเรื่อยเห็นไหม ใครจะมีเงินส่งอ่ะโอ้ยากยากยากมากๆไม่ง่ายหรอก เพราะว่าการ ทำงานทำอะไรนะมันมีการขาดทุนนะไม่ใช่ได้กำไรตลอด เอาเนาะพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ เนี่ยอ่ะ ไม่รู้ว่าทนายสงกรานต์ จะ ช่วยได้หรือเปล่า ถ้าช่วยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ